อุ้มรักปาฏิหาริย์ ส้มผักเขียน ตอนที่สิบเอ็ด อดีต ในวันที่อติรุธได้รู้จักเจนสุดา การรู้จักที่มากกว่าจำเด็กสาวที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้ หายไปไหน หายไปได้ยังไง ก็เอาไว้ในเล่มแล้วนี่นา เสียงใสๆที่ดังแว่วมาจากอีกฟากของรั้ว ทำให้อติรุธซึ่งเดินเล่นอยู่ในสวนบ้านต้นลำพูชะงักเท้า เงี่ยหูฟัง ตายแล้ว หายไปไหน หายไม่ได้นะ พี่โชติบอกว่าหาซื้อไม่ได้แล้วนะ ชายหนุ่มมองผ่านช่องเล็กๆของรั้วออกไป เห็นด้านหลังของเด็กสาวผมยาวสลวย ซึ่งนั่งอยู่บนเสื่อที่ปูบนสนามหญ้า เบื้องหน้าเธอมีอัลบั้มรูปเล่มใหญ่อย่างน้อยก็สามเล่ม แล้วรูปถ่ายหลายใบวางกระจายเป็นกองกอง จึงพอเดาได้ว่าเด็กสาวคงกำลังจัดรูปเข้าอัลบั้ม โอ๊ยไม่เจอจริงๆด้วย เสียงเธอเหมือนจะร้องไห้ ท่าทางพยายามค้นหารูปในกองนั้นกองนี้บ่งบอกว่าเธอร้อนใจมาก คงเป็นรูปสำคัญ หายไม่ได้นะ ถ้าหายพี่พิมพ์รู้เข้าคงโกรธแน่ๆ พี่พิมพ์ เขาหรือ ไม่น่าใช่ เพราะไม่มีเหตุผล เขาไม่น่ามีอะไรต้องโกรธเธอ อยากเขกหัวตัวเองนัก ทำไมไม่ระวัง หน้าเขกหัวนัก ไม่พูดเปล่า ยังทำท่าเขกหัวตัวเองจริงๆ ดูแล้วเหมือนจะเผลอเขกแรงจนเจ้าตัวร้องโอย ทำให้อติรุธเผลอหัวเราะ จะเขกหัวตัวเองทำไมเนี่ย หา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  เฮ้ย ไม่เจอไม่เจอ ไม่มีไม่มี นึกสิว่าเอาไว้ไหน หรือจะตกที่ห้อง ใช่ใช่ต้องตกที่ห้องแน่ๆ ขอให้เจอทีเถอะเจ้าประคุณ ถ้าไม่เจอแกแย่แน่ๆ พระแพงจอมเอ๋อเอ้ย พระแพง ชื่อนี้เหมือนเคยได้ยินมาก่อน เด็กคนนั้น คนที่ตกน้ำ โตขนาดนี้แล้วเหรอ ความคุ้นเคยทำให้อติรุธคิดว่าจะเข้าไปคุยด้วย แม้ว่าการมาบ้านต้นลำพูครั้งนี้จะเพื่อพักผ่อนหลังจากลุยงานมาทั้งปี การพักของดาราดังที่มีแฟนคลับคอยตามอย่างเขา คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้มาต่างจังหวัด อยู่ในบ้านที่ห่างไกลผู้คนในเมือง ที่นี่เขาจะใช้ชีวิตเป็นคนปกติได้ อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ แต่เมื่อปีนรั้วขึ้นไปโผล่หน้าหวังจะทักทาย กลับไม่พบเด็กสาวที่เรียกตัวเองว่าพระแพง สงสัยจะไปหารูปเจ้าปัญหา ทีแรกคิดว่าจะแค่โผล่ไปทักทาย แต่เมื่อเจ้าตัวไม่อยู่ บวกกับอยากรู้ว่าเด็กสาวทำอะไรอยู่ จึงตัดสินใจปีนรั้วข้ามไปดู เลยได้รู้ว่า รูปที่กองกองอยู่นั้นล้วนเป็นรูปของเขา สิ่งที่เห็นทำให้รู้ได้ทันทีว่า เจ้าของอัลบั้มเหล่านี้คงเป็นแฟนคลับของพิมพ์อติรุจ ความที่คิดว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองทำให้ถือวิสาสะนั่งลงสำรวจอัลบั้มรูป ซึ่งจัดไว้อย่างเป็นระเบียบ เป็นปีๆ มีการเรียงข้อมูลกำกับ ทั้งที่เป็นรูปถ่าย รูปตามข่าวที่ตัดแปะเก็บไว้ แม้แต่รูปในหนังสือพิมพ์ ข่าวซุบซิบกรอบรูปเล็กก็ยังมี ตัวหนังสือสวยนะเนี่ย อติรุจเห็นความตั้งใจและความใส่ใจในรายละเอียดของคนทำ แต่มีอัลบั้มหนึ่งที่เขาเห็นแล้วต้องอมยิ้ม แม้จะเป็นเล่มเล็กๆที่บางกว่าเล่มอื่นๆ เราไปถ่ายรูปคู่กันตั้งแต่เมื่อไหร่ ในอัลบั้มนั้นเป็นรูปตัดต่อ รูปคู่ของเขากับเด็กสาวหน้าตาน่าเอ็นดู ดวงตากลมโตของเธอทำให้เขาจำได้ว่า เธอคงเป็นคนอื่นไปไม่ได้ นอกจากเด็กผู้หญิงที่เขาเคยช่วยขึ้นจากน้ำเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อน โตแล้วสวยขึ้นนะเนี่ย สาวน้อย ชายหนุ่มเปิดดูรูปตัดต่อระหว่างเขากับเจ้าของอัลบั้ม บางรูปเป็นการตัดต่ออย่างมืออาชีพ ดูเนียนเหมือนไปถ่ายคู่กันมา แต่เขาจำได้ว่าไม่เคยได้ถ่ายรูปกับเด็กผู้หญิงคนนี้ เพราะถ้ามีเขาคงจำเธอได้ เพราะเธอมีดวงตาที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีบางรูปที่ดูเหมือนจะทำเองง่ายๆ โดยตัดรูปมาแปะคู่กัน พระแพงงั้นหรอ เพราะมัวแต่ดูรูปตรงหน้า ทำให้อติรุจไม่รู้สักนิดว่าเจ้าของรูปเดินกลับมาจากด้านหลัง ในมือมีรูปที่เธอกำลังตามหามาด้วย แล้วดูเหมือนเธอจะเป็นฝ่ายเห็นเขาก่อน เขาที่ทำเหมือนไปวุ่นวายกับของรักของหวงของเธอ เขาที่ดูอย่างไรก็ไม่น่าจะใช่คนที่เธอรู้จัก ปกติแล้วเด็กสาวแทบไม่ให้ใครแตะของหวงของเธอ แต่ผู้ชายตรงหน้ากำลังหยิบรูปนั้นรูปนี้มาพลิกดู แถมวางลงแบบไม่ระวัง ทำให้คนหวงของไม่พอใจ หยุดนะ แกเป็นใครมายุ่งกับพี่พิมพ์ของเราทำไม เสียงแหลมปี๊ดทำเอาคนถูกตวัดผงะตกใจในขณะที่คนปี๊ดแตก ไม่ได้หันมาดูหน้าคู่กรณี แต่รีบไปดึงอัลบั้มรูปออกจากมือเขา ยุ่งกับของคนอื่นแบบนี้นิสัยไม่ดี เออ ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ อติรุจขยับลุกจากเสื่อ เพราะกลัวว่าคนหวงของที่กำลังไม่พอใจจะใช้อัลบั้มรูปในมือฟาดหัวเขาที่ไปยุ่งกับของของเธอโดยไม่ขออนุญาต แค่ดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ดูรูปคนอื่นไม่ขอได้ยังไง นิสัยไม่ดี เด็กสาวบ่นงึมงำขณะเก็บของยังคงไม่หันมองหน้าอีกฝ่าย ดูสิ ทำมั่วไปหมด โอ๊ย นายนี่มัน คราวนี้หันขวับมามองหน้าอีกฝ่ายเพื่อเอาความ จึงได้เห็นหน้าเขาเต็มตา แม้ฝ่ายชายจะยืน ฝ่ายหญิงจะนั่งคุกเข่าอยู่บนเสื่อ แต่ดวงตาสองคู่ก็มองประสานกัน คนหนึ่งยิ้มแห้งๆที่ถูกเอ็ด ในขณะที่อีกคนซึ่งกำลังหงุดหงิดมองตาเขียว แต่ก็แค่ปราดเดียวเท่านั้น เพราะดูเหมือนตอนนี้ เธอกำลังอ้าปากหวอ ในตาเปลี่ยนจากหลีเล็กด้วยความโกรธเป็นเบิกโพลงด้วยตกใจ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้า หน้าตาเหมือนคนที่อยู่ในรูปที่เธอสะสม เป็นไปได้ยังไง หรือฝัน เราบ้าขนาดหนักถึงขั้นเก็บไปฝันว่าเจอพี่พิมพ์ที่บ้าน ถึงจะเคยเจอตอนเด็กจริงๆก็เถอะ แต่ตอนนี้ไม่มีทาง ถึงเขาจะมีบ้านติดกัน แต่เขาก็ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว ต่อให้มาบ้านต้นลำพู แต่ก็ไม่เคยมาบ้านนี้ ไม่เคยย่างกลายมาใกล้รั้วให้ได้เห็น แล้วตามข่าวล่าสุด กลุ่มแฟนคลับบอกว่าพี่พิมพ์ไปทำงานที่ญี่ปุ่น กว่าจะกลับมาก็สิ้นเดือนหน้า แต่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ แผงเอ้ย แกทำอะไรลงไปเนี่ย อายชะมัด โอ๊ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ฮัลโหล ยังมีชีวิตอยู่ไหม อติรุธเคยเห็นแฟนคลับช็อกเมื่อเจอเขาระยะประชิดอยู่บ้าง แต่ไม่เคยเจอที่อึ้งนานอย่างเด็กสาวตรงหน้า แม้แต่ตอนที่เขาทักไป เด็กสาวยังคงอึ้งอยู่เกือบอึดใจ ก่อนจะทำเหมือนมองไม่เห็นเขา เธอเลือกเบือนหน้าไปเก็บรูปเงียบๆ เหมือนจะหนีความจริง มันทำให้เขาขำและยิ่งอยากแกล้ง หวัดดีพระแพง เขานั่งลง ยื่นหน้าเข้าไปใกล้เธอ จำพี่พิมพ์ได้ไหมครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ในระยะประชิดนี้ เป็นอีกครั้งที่พระแพงทำให้อติรุธขำ เพราะเธอถึงกับผงะแล้วอยู่ๆก็กรีดลั่น ผลักเขาออกจนแทบหงายหลัง ก่อนจะเอามือปิดหน้าแล้ววิ่งหายเข้าไปในบ้าน เรียกก็ไม่ยอมหันกลับมา สังงั้น พระแพงหนอพระแพง แม้จะรออยู่ตรงนั้นกว่าครึ่งชั่วโมง คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะย้อนกลับมาเมื่อตั้งสติได้ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่มา เขาจึงต้องเก็บรูปและอัลบั้ม รวมถึงของที่เธอทิ้งไว้ไปคืนที่บ้าน ดูเหมือนเด็กสาวจะอายไม่ยอมออกมาเจอ ให้ยายชวีบอกเขาว่าไม่สบาย ไม่เป็นไรครับ ผมจะอยู่ที่นี่อีกหลายวัน ไว้วันหลังผมแวะมาหาน้องใหม่ หรือไม่ถ้าพระแพงว่างก็ไปเล่นที่บ้านต้นลำพูได้นะ มาคราวนี้น้องจีมาด้วย นั่นคือการพบเจอที่ทำให้อติรุจมองเห็นการมีตัวตนของเจนสุดา ในขณะที่เจนสุดาได้แต่เฝ้ามองอติรุจมาโดยตลอด ตั้งแต่วันที่เขาช่วยชีวิตเธอไว้ ครอบครัวของเจนสุดาและอติรุจนั้น รู้จักกันมาตั้งแต่รุ่นทวด ทวดของเจนสุดาทำงานดูแลสวนให้ทวดของอติรุจ ทำงานด้วยความจงรักภักดี จึงได้รับแบ่งที่ดินให้เพื่อสร้างบ้าน สร้างครอบครัวใกล้กัน จากนั้นก็มารุ่นตาของเจนสุดา ซึ่งยังคงทำงานเป็นคนดูแลสวนให้ปู่ของอติรุจ แต่พอแก่มากแล้ว ปู่ของอติรุจจึงให้ครอบครัวนายชุมมาดูแลบ้านต้นลำพูต่อ สองบ้านต่างช่วยเหลือกันเรื่อยมา แต่พอมาถึงรุ่นพ่อของอติรุจ ครอบครัวส่วนใหญ่จะอยู่กรุงเทพ จะแวะมาที่บ้านต้นลำพูบ้างปีละครั้ง หรือสองสามปีครั้ง แต่ตัวอติรุจแทบจะไม่ได้มาบ้านนี้ เพราะเขาถูกส่งไปเรียนโรงเรียนประจำที่เมืองนอก นานๆจึงจะได้กลับมา มาอยู่จริงก็ตอนอายุสิบหก นั่นทำให้เขามีโอกาสได้ช่วยชีวิตเจนสุดา กลายเป็นฮีโร่ในสายตาเด็กหญิงวัยสิบขวบ นั่นเป็นการเจอกันครั้งแรกและครั้งเดียวที่ตราตรึงใจ หลังจากนั้น เธอก็ไม่เคยได้เจอเขาอีกเลย ทุกปีคนที่มาบ้านต้นลำพูจะเป็นภัคธิดาและจิรภา มีเพียงเด็กหญิงคนหลังเท่านั้นที่มักจะลอดรั้วมาเล่นด้วย ทำให้ทั้งคู่สนิทกัน จิรภาเองก็ไม่มีเพื่อน เรื่องเล่าของเธอที่เกี่ยวกับบ้านต้นลำพูจึงมีเรื่องของพี่พระแพงเสมอ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเธอมากนัก กระทั่งวันที่เขาได้เรียนจบกลับมาเมืองไทย แล้วเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง เจนสุดาเห็นภาพข่าวอติรุจในนิตยสารครั้งแรก เธอก็จำได้ว่าเขาคือพี่ชายข้างบ้านที่เคยช่วยชีวิตเธอขึ้นจากน้ำ นับจากนั้นเธอก็กลายเป็นแฟนคลับตัวยง สะสมทุกอย่างที่เกี่ยวกับพิมพ์อติรุจ ถึงกระนั้น เธอก็ไม่กล้าบอกหรือถามเรื่องราวของเขาจากจิรภา จิรภาจึงไม่รู้ว่าพี่พระแพงเป็นแฟนคลับของพี่ชาย รู้เพียงว่าพี่ชายไปเจออะไรมาบ้างที่บ้านของพี่พระแพง แต่ที่ทำให้เธอประหลาดใจมากกว่าคือ ทุกวันหลังจากนั้นพี่ชายมักจะถามว่าได้เจอพี่พระแพงหรือยัง ไปคุยกันหรือยัง พี่พระแพงถามอะไรถึงพี่บ้าง ซึ่งเด็กหญิงจิรภาที่ยังอ่อนต่อโลกของความรัก ก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมาก กระทั่งวันที่พี่ชายเดินมาหา แล้วยื่นกล่องของขวัญสีชมพูผูกโบน่ารักให้ พร้อมฝากข้อความไปถึงพระแพง ให้พี่ เจนสุดาย้อนถาม อย่างไม่แน่ใจ จิรภาพยักหน้า ให้ของขวัญพี่เนื่องในโอกาสอะไรจ๊ะ ไม่ใช่ของจีหรอกค่ะ รับไปสิคะ จิรภายัดกล่องของขวัญใส่มือเจ้าบ้าน เพราะเธอจะได้มีมือว่างหยิบสาคูไส้หมู และข้าวเกรียบปากหม้อสีสวยน่ากินที่อยู่ตรงหน้า พี่พิมพ์ฝากมาขอโทษพี่พระแพงค่ะ ขอโทษพี่เรื่องอะไร หญิงสาวรับกล่องของขวัญมาอย่างงงๆ จีอย่ามาล้อพี่เล่นนะ พี่พิมพ์จะให้ของขวัญพี่ทำไม แล้วยิ่งเป็นของขวัญขอโทษอีก ยิ่งเป็นไปไม่ได้ จิรภาไม่ได้ตอบในทันที เพราะกำลังเคี้ยวสาคูไส้หมูคำใหญ่ แล้วส้อมในมือก็เตรียมจิ้มข้าวเกรียบปากหม้อตามอีกชิ้น ในขณะที่เจนสุดารอฟังคำตอบอย่างตั้งใจ อร่อยจังค่ะ สาคูไส้หมู ข้าวเกรียบปากหม้อต้องฝีมือยายชวีเลย จีไม่เคยกินเจ้าไหนอร่อยเท่านี้เลย เด็กสาวชมเปลาะ ก่อนจะนึกได้ว่ามีคนรอคำตอบอยู่ พี่พิมพ์พูดว่า จีครับ พี่ฝากให้พี่พระแพงของจีด้วย ฝากขอโทษที่พี่ไปทำของสะสมพี่พระแพงเสียหาย อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่เสียหาย ทำของที่พี่พระแพงจัดไว้มั่วไปหมด เน้นย้ำให้พี่ด้วยนะว่า พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่พิมพ์ดูสำนึกผิดมากเลย พี่พระแพงอย่าโกรธพี่ชายจีเลยนะ ยกโทษให้เถอะ พี่ไม่ได้โกรธ เจนสุดาตอบเสียงอ่อย ไม่ได้โกรธแล้วหลบหน้าทำไม จีรภาเลิกคิ้ว พี่พิมพ์บ่นตั้งหลายวันว่ามาหาทีไรก็ไม่เจอ จีมากับพี่พิมพ์ พี่พระแพงก็ไม่มาเจอ ให้ยายชวีมาบอกว่าไม่อยู่บ้าน ทั้งที่จริงๆแล้วพี่พระแพงไม่ค่อยไปไหน พี่ไม่ได้โกรธจริงๆจ้ะ พี่แค่อาย อาย อายใคร พี่พิมพ์เหรอคะ เจนสุดาพยักหน้ายิ้มเขินๆ พี่ทำเรื่องน่าอายต่อหน้าพี่พิมพ์ พี่เลยยังไม่กล้าเจอ เพราะถ้าเจอก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไง น้องจีอย่าถามเลยนะว่าเรื่องอะไร แค่นี้พี่ก็อายแย่แล้ว โอเคค่ะ ไม่ถามก็ได้ แต่ต้องขอนี่เพิ่มอีกจานนะ จิรภาหมายถึงของกินที่เจนสุดายกมาให้ ซึ่งเธอกินไปเกือบหมดแล้ว จากนั้นเจนสุดาก็ไปเอาของกินมาเพิ่ม แถมขนมเป็นลูกตาลลอยแก้วด้วย ซึ่งก็ดูถูกใจแขกของเธอไม่น้อย แล้วน้องจีรู้ไหมคะว่าในกล่องนี้เป็นอะไร เจนสุดาถามในขณะที่อีกฝ่ายยังคงสนุกกับการกิน ไม่รู้สิคะ แกะเลยสิคะ จะได้รู้ ฝากกล่องของขวัญให้พี่พระแพงเสร็จ ก็กลับไปเลย จีถามก็ไม่บอกว่าในนั้นมีอะไร กลับ เจนสุดาค่อนข้างตกใจ มีงานด่วนนะคะ ผู้จัดการส่วนตัวพี่พิมพ์เรียกตัว เห็นว่าพี่เขาจะได้รางวัลอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ เลยต้องไปงาน จีไม่ค่อยรู้เรื่องงานพี่พิมพ์หรอกค่ะ จริงๆพี่ประแพงน่าจะรู้มากกว่าจีอีกนะ เห็นพี่พิมพ์ว่าพี่ประแพงเป็นแฟนคลับดาราด้วยนี่คะ ว่าแต่พี่ประแพงชอบดาราคนไหนคะ คงไม่ใช่พี่พิมพ์หรอกนะ รอยยิ้มเขินๆของเจนสุดาทำให้จิรภาทำตาโต จริงน่ะ พี่พิมพ์คงช็อกน่าดู ทำไมถึงต้องช็อกล่ะคะ ก็พี่พิมพ์บอกว่ามีแต่ที่นี่ที่จะไม่เจอแฟนคลับ คงตกใจที่พี่พระแพงเป็นแฟนคลับซะได้ จุดใต้ตำตอ แม้แต่จีเองยังไม่รู้เลยว่าพี่พระแพงแอบปลื้มพี่พิมพ์ ไม่เห็นบอกกันเลย ไม่งั้นจีจะพาไปคลุกวงใน เจนสุดายิ้มเขิน พี่ไม่อยากรบกวนนะคะ จริงๆคือไม่กล้า แต่พอรู้อย่างนี้พี่พิมพ์คงไม่อยากมาที่นี่แล้วมั้ง ไม่ไม่แค่พี่พระแพง พี่พิมพ์เขาไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ที่กลับวันนี้เพราะพี่เขามีงานจริงๆ แต่เสร็จงานก็กลับมานะคะ พี่เขาจึงให้จีมารออยู่ที่นี่ แล้วให้มาขอโทษพี่พระแพงแทน ไว้กลับมาจะได้มาเล่นด้วยกัน จีไปโม้ไว้เยอะเลย ว่าพี่พระแพงทำอาหารอร่อย เปิดดูสิคะ พี่พิมพ์ให้อะไรพี่พระแพง จีก็อยากรู้ เจนสุดาเปิดของขวัญดู ในนั้นเป็นรูปถ่ายของเธอเอง เป็นมุมแอบถ่ายจากชุดที่ใส่ทำให้รู้ว่า เป็นรูปของเมื่อวานกับวันก่อน วันแรกเธออยู่ที่สวนผลไม้ แล้วยังมีรูปที่เธอรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ในบริเวณบ้าน รูปที่เธอไปเก็บดอกพุดมาให้ยายร้อยมาลัย รูปพวกนี้ถูกถ่ายได้อย่างไร ใครเป็นคนถ่าย อย่างนี้นี่เอง จีรภาร้องอ๋อ เหมือนเธอจะรู้คำตอบ ก็ว่าอยู่วันสองวันนี้พี่พิมพ์ถือกล้องหายไปทั้งวัน ที่แท้ก็มาแอบส่องพี่พระแพงนี่เอง เมื่อเช้าก็ให้ลุงชุมพาออกไปทำธุระให้ ที่แท้ก็ไปล้างรูป พี่พิมพ์น่ะชอบถ่ายรูป แต่ไม่ค่อยถ่ายรูปคนนะคะ ขนาดจีขอให้ถ่ายให้ยังไม่ยอมเลย นี่ถ่ายรูปพี่พระแพงตั้งเยอะ ว่าแต่พี่พระแพงไม่รู้ตัวเลยเหรอคะว่าถูกแอบตามถ่ายรูปเนี่ย เป็นอีกครั้งที่เจนสุดาปั้นสีหน้าไม่ถูก เธอไม่เคยมีรูปสวยๆอย่างนี้ สวยๆทั้งนั้นเลย นางแบบก็สวย คนถ่ายก็ถ่ายสวย จิรภาว่า ไว้จีให้พี่พิมพ์ถ่ายให้บ้างดีกว่า ใต้รูปกว่าร้อยใบนั้น มีข้อความเขียนไว้ เจนสุดาหยิบขึ้นมาอ่าน ถึงพระแพงครับ พี่ตามดูพระแพงสองวัน อาจเทียบไม่ได้กับสิ่งที่พระแพงตามดูพี่ตลอดหลายปี แต่พี่ก็อยากแสดงออกว่าพี่ขอโทษ พี่สำนึกผิดแล้ว อย่าโกรธพี่เลยนะ คืนดีกันนะครับ สัญญาว่าต่อไปจะไม่ยุ่งกับคอลเลกชันสะสมของพระแพงอีกแล้ว สัญญา ง้อ วงเล็บ ยกนิ้วก้อยรอคืนดี ลงท้าย พี่พีม ตาพีมกลับมาแล้วเหรอลูก เสียงทักทำให้อติรุธซึ่งกำลังจะก้าวขึ้นบันไดหันกลับมา เห็นมารดาเดินออกมาจากห้องนั่งเล่นพร้อมน้องสาว หายไปไหนมา แม่นึกว่าลูกจะไปอยู่กับยายจีที่โรงพยาบาลซะอีก ผมมีธุระต้องไปจัดการ แม่นี่ไม่ได้บอกคุณแม่หรอครับ บอก แต่แม่ไม่คิดว่าลูกจะกล้าทิ้งน้องไปทำงาน คำถามนั้นแฝงแววตำหนิ แต่ดูไม่กล้าพูดเต็มปากนัก ผมอยู่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร ยังไงยายจีก็ยังไม่รู้สึกตัว ถ้าเกิดอะไรขึ้น แม่นิ่มก็โทรบอกผมเอง ให้คนใช้โทรหาได้ แต่แม่กับน้องโทรหาไม่รับสาย ไม่ยอมคุย ลูกทำอย่างนี้ได้ยังไงตาพิมพ์ อติรุธไม่ตอบ แล้วบอกขอตัวเพราะเหนื่อยมาทั้งวัน จะขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อน พรุ่งนี้มีธุระต้องออกไปแต่เช้า วันนี้หนูแพรไหมไปเยี่ยมยายจี รอเจอลูกตั้งนาน แม่ก็แค่จะโทรไปตาม ถามว่าจะเข้าไปไหม สุดท้ายลูกก็ไม่รับสาย นั่นล่ะเหตุผลที่ทำให้พี่สมัยหงุดหงิด พรุ่งนี้น้องก็จะไปเยี่ยมอีก แม่ว่าลูกอยู่เจอน้องหน่อยก็ดีนะ ผมว่าผมพูดชัดเจนแล้วนะครับ อติรุธเสียงแข็งขึ้น ผมไม่ได้ชอบแพรไหม ถ้าคุณแม่กับยายแพทว่าง ก็ไปหาหมอที่ผมบอกไว้ซะ ผมให้เวลาถึงพรุ่งนี้ ถ้าไม่ทำ อย่าหาว่าผมไม่เกรงใจ บอกเสร็จก็เดินขึ้นไปบนห้อง ทิ้งมารดาและน้องสาวไว้ข้างล่าง พระคธิดากระทืบเท้าไม่พอใจ เมื่อมารดาบอกว่าจะทำตามอย่างที่พี่ชายบอก พักไม่อยากไป ทำไมพักต้องไปด้วย หรือแกอยากให้พี่ชายแกแจ้งตำรวจจับแกที่ทำร้ายยายจี มารดาขู่จริงจัง ต่อให้แกไม่ทำอย่างนี้ ถ้าเรื่องถึงตำรวจ แกก็ต้องถูกส่งไปบำบัดอยู่ดี ทำซะตั้งแต่ตอนนี้ เข้าใจไหม ทำไมคุณแม่ต้องกลัวพี่พีมด้วย คุณแม่เป็นแม่นะ แม่ที่ไหนสั่งลูกตัวเองไม่ได้ ก็แม่อย่างฉันนี่แหละ แค่ตัวแก แกยังไม่ฟังฉัน แล้วนับประสาอะไรกับ กับอะไรคะ พิสมัยดูมีพิรุธแต่ก็เพียงครู่เดียว กับลูกชายหัวดื้อที่ไม่เคยฟังคำสั่งฉันไง แกก็รู้ว่าคนอย่างพี่แกใช้ไม้แข็งด้วยไม่ได้ แม่บอกแล้วว่าแม่มีวิธีรับมือ ตอนนี้แกก็แค่ทำตามที่พี่แกต้องการ ทำไม่ได้หรือไง แล้วจะรอให้พี่พิมพ์ไปรับเมียรับลูกกลับมาบ้านนี้หรอคะ ไม่มีทาง เชื่อแม่เถอะว่าแม่มีวิธีจัดการกับคนอย่างนางพระแพง มันไม่มีทางกลับมาคืนดี กลับมามองพี่ชายแกในทางที่ดีได้หรอก พี่สมัยยิ้มเจ้าเล่ห์ แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ตอนนี้เราต้องอยู่นิ่งๆไปก่อน แต่อีกไม่นานหรอก ลูกก็จะได้เห็นสิ่งที่ลูกอยากเห็น ภัคธิดานิ่งไป ก็ได้ค่ะ หนูจะเชื่อคุณแม่ แต่ถ้าทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่หนูต้องการ หนูไม่ยอมแน่ คุณพระแพงไปฝากท้องที่นั่นจริงๆ รูปอัลตราซาวด์เธอท้องได้สิบหกสัปดาห์ เมื่อเทียบเวลาเกิดของแตงหวานจากสูติบัตรที่ฉันได้มาจากเพื่อนก็ตรงกัน คุณพระแพงท้องจริงๆพิมพ์ เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะให้ภาพอัลตราซาวด์กับน้องจี แล้วก็บอกกับน้องจีอีกทีว่าไม่ได้ท้อง เพราะมันเช็คได้ นอกเสียจากว่า จีจะไม่พูดความจริง อติรุธทวนคำพูดตัวเองตอนพูดกับสุพล แม้ชายหนุ่มจะกลับขึ้นมาบนห้อง อาบน้ำเตรียมพักผ่อน แต่กลับยังข่มตาหลับไม่ได้ จี ทำไมน้องถึงพูดให้ร้ายพระแพง น้องทำไปเพราะอะไร คนอื่นให้ทำ หรือพระแพงให้เธอบอกพี่อย่างนั้นกันแน่จี เรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ นั่นคือคำถามที่ต่อให้เอ่ยถามสักกี่สิบกี่ร้อยครั้งก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเมื่อเวลานี้จิรภายังอยู่ในอาการโคม่า นายควรไปถามคุณพระแพงดีๆ สุพลลองเสนอแนะ คุยเรื่องที่ไม่เคยคุยกันเมื่อห้าปีก่อน ยังไง ให้ฉันเดินเข้าไปหาพระแพง แล้วถามว่าห้าปีก่อนเธอบอกให้จีโกหกฉัน หรือว่าคนในบ้านฉัน รังเกียจและต้องการกำจัดเธอจึงสร้างเรื่องบีบให้จีโกหกฉันงั้นเหรอ มันก็ดูไม่เลวร้ายนี่ สุพลว่า ไม่แน่ใจว่าประชดหรือพูดจริง หรือนายมีแผนอะไรในหัวไว้แล้ว ตอนนั้นอติรุจไม่ได้ตอบคำถามสุพล ไม่ใช่เพราะตอบไม่ได้ แต่เพราะเขาไม่อยากบอกแผนการ เพราะรู้แน่ๆว่า จะต้องโดนด่าว่าคิดได้เท่านี้ เท่านี้ที่ว่าก็คือ ขั้นแรกต้องพยายามเอาใจหวันยี่หวา ใช้ลูกเพื่อเปิดทางให้มีโอกาสคุยกับเจนสุดา ถ้าพระเจ้าจะยังคงมีเมตตา เขาคงมีโอกาสได้จีบภรรยา จีบอดีตภรรยาใหม่อีกครั้ง และหวังว่ามันจะสำเร็จ และทำให้เธอใจอ่อน ตกหลุมรักเขาอีกครั้ง พระแพง ชายหนุ่มเรียกขณะมองดูรูปถ่ายที่เพิ่งเอาออกมาจากตู้เซฟ รูปถ่ายที่เขาเป็นคนกดชัตเตอร์ เป็นรูปเซตเดียวกับที่เขาฝากจิรภาให้เจนสุดาเพื่อง้องอน พี่พิมพ์ขอโทษ พี่ขอโทษ